อีกห้าสิบเมตร เมื่อถึงวงเวียน ใช้ทางออกที่สี่
นี่ไม่ใช่เลย นี่แหละถูกละ
ครั้งที่แล้วเราก็จอดตรงนี้
อืม พี่ก็ ไปจอดตรง กลวยที่แรก
อีกห้าสิบเมตร คุณจะถึงจุดหมาย
อืม
เนี่ยนะ
ขออนุญาตท่านตรงนี้นะคะ อาคารที่พักของลูกค้าจะเป็นอาคารเจ็ดนะคะ จะอยู่ข้างหลังพุ่มไม้ตรงนี้เลยค่ะใกล้ๆกับทาง reception ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องอาหารของทางรีสอร์ทนะคะ อาหารเช้า อาหารกลางวัน อาหารเย็นจะเป็นที่เดียวกันหมดเลยนะคะ อาหารเช้าเริ่มที่เจ็ดโมงถึงสิบโมงค่ะ แจ้งเลขห้องได้เลยไม่มีคูปองนะคะ
น้ำอะไรนะครับ
บูเลมอน
Blue Demon นี่
รบกวนขอลายเซ็นอีกหนึ่งที่นะคะแล้วก็ทะเบียนรถด้านล่าง
เป็นการต้อนรับจาก Blue Sky Resort นะครับ
นะคะ
ครับเราก็มาถึงห้องพักนะครับ เราก็จะมารีวิว ห้องพัก Junior Suite วิวสวนนะครับ ตอนนี้อากาศ ได้ยินเสียงฟ้าไหมครับ เดี๋ยวเราเปิดเข้าไปดูข้างในกันนะครับ นี่ครับห้องพักเรา นี่ มาแล้วครับ ก็จะมีรองเท้าให้นะครับ รองเท้าใส่ในห้อง ตู้เสื้อผ้ามีไม้แขวน แล้วก็จะมี นี่ครับ จะมีผ้าเช็ดตัวให้ อันนี้ก็จะเป็นไดร์เป่าผมนะครับ เป็นไดร์เป่าผม นี่นะครับ อ่า เรามาดูห้องน้ำครับ นี่ ดูห้องน้ำนะครับ อ่างสวยเลย อ้าว น้ำก็แรงครับ มีชักโครก แล้วก็จะมี ที่อาบน้ำแยกส่วนนะครับ แยกส่วนกัน นี่มีม่าน ฝักบัว นี่ มีให้ครบ มีมีเก้าอี้ให้เรานั่งนะครับ ข้างนอกก็จะมีเก้าอี้ให้เรานั่ง ตัวนี้ก็จะมีเป็น
ทีวีจอแบน
ทีวี ติกน้ำร้อน
สมาร์ทสมาร์ททีวี
อ่ามีแก้ว มีกาแฟให้พร้อมมีไฟฉาย
เมื่อกี้ก็มี welcome drink ตรงหน้า
อ่ามีตู้เย็นอ่าเมื่อกี้ welcome drink มาแล้วใช่ไหม
นะคะ
อ่านี่ มีหนังสือให้อ่านด้วย
ชากาแฟแก้วน้ำ
อ่ามีน้ำชากาแฟ
มีไฟฉายด้วย
ไฟฉาย นี่ครับเราได้เตียงเป็นสองเตียงเดี่ยวนะครับ
เป็นเป็นดอกไม้โคมไฟ
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศ
นะคะผู้หญิงชอบสาวๆชอบ
โคมไฟใช่ไหม
ใช่ดูโคมไฟโคมไฟก็สวย
มีแอร์โคมไฟ
ตู้เตอร์ยังกับเจ้าหญิงเลยค่ะ
อ่า
บ้านในเทพนิยาย เดอะบลูสกายรีสอร์ทเขาค้อค่ะ
โอเคครับวันนี้เราอยู่ที่
เดอะบลูสกายรีสอร์ทแอทเขาค้อค่ะ
เขาค้อโอเคนะครับเราก็มาพักประจำปีละสองครั้งโดยประมาณตอนนี้เราจะมารีวิวห้องพัก
เชิญ
ชื่อห้องห้องพักคือ
จูเนียร์สวีท
จูเนียร์สวีทเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ
เชิญครับ
นี่
แทนแทน
นี่โอเคชอบไหมครับ
ชอบมากค่ะ
โอเค